สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนี้นะคะ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆค่ะ ที่เขาพูดถึงเรื่องการดูแลไตเสื่อมระยะที่ 2 โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเป็นระยะที่แบบหลายคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเผชิญอยู่
ใช่ครับ คือภาวะไตเสื่อมระยะที่ 2 นี่ เป็นช่วงที่ค่าการทำงานของไตหรือ eGFR เนี่ยยังค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ระหว่าง 61 ถึง 90 มิลลิลิตรต่อนาทีต่อ 1.73 ตารางเมตร ซึ่งภายนอกนี่มักจะยังไม่มีอาการอะไรแสดงออกมาเลยครับ แต่ว่าข้อมูลในคลิปนี้เขาชี้ว่ามีจุดสำคัญที่เราต้องใส่ใจ เพื่อชะลอความเสื่อม หรือแม้กระทั่งอาจจะมีโอกาสฟื้นฟูได้ด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการ สกัดเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ข้อแนะนำที่เอาไปปรับใช้ได้จริงจากเนื้อหาในคลิปนี้มาคุยกันให้ชัดๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะบางประเด็นที่อาจจะแบบว่าสวนทางกับความเชื่อเดิมๆ ที่เราเคยได้ยินกันมา อย่างเรื่องรสชาติอาหารนี่บอกเลยว่ามีมุมที่น่าสนใจมากๆค่ะ ลองมาฟังกันนะคะ
ครับ เริ่มต้นกันที่ภาพรวมกว้างๆก่อนนะครับสำหรับไตระยะที่ 2 นี้เนี่ยข้อมูลจากคลิประบุว่าการปฏิบัติตัวในหลาย ๆ ด้าน ยังค่อนข้างคล้ายกับคนที่มีไตปกติอยู่มากครับ อย่างเรื่องการดื่มน้ำถ้าไม่ได้มีภาวะพิเศษอะไรก็ยังแนะนำปริมาณเดิมๆ คือราวๆ 2 ลิตรต่อวัน อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างถ้าเสียเหงื่อเยอะ แต่ก็ไม่ควรมากเกินไปจนเกลือแร่เสียสมดุลครับ
แล้วเรื่องยาต่างๆล่ะคะ ยังต้องกังวลมากใช่ไหมคะ แบบว่าไตยังขับยาได้ดีอยู่
ถูกต้องครับ ในระยะนี้ไตยังทำงานได้ดีพอสมควรเลยครับ การใช้ยาส่วนใหญ่ หรือการปรับขนาดยาเนี่ยยังไม่ได้มีความแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญ แน่นอนว่าควรปรึกษาแพทย์อยู่เสมอนะครับ แต่โดยหลักการแล้วยังไม่ถึงขั้นที่ต้องระวังเรื่องยาเป็นพิเศษเหมือนในระยะท้ายๆครับ
แล้วพวกโรคประจำตัวที่เป็นสาเหตุหลักๆ ของไตเสื่อมอย่างเช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูงล่ะคะ
อ๋อ อันเนี้ยสำคัญเสมอครับ ไม่ว่าจะไตระยะไหน หรือแม้แต่คนปกติ การควบคุมโรคประจำตัวเหล่านี้ให้ดีที่สุด คือพื้นฐานสำคัญในการดูแลสุขภาพโดยรวม แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อน ซึ่งก็รวมถึงการชะลอความเสื่อมของไตด้วย หลักการยังเหมือนเดิมครับ คือคุมน้ำตาล คุมความดันที่อยู่ในเกณฑ์เป้าหมาย
โอเคค่ะ งั้นแสดงว่าเรื่องพื้นฐานอย่างการดื่มน้ำ การใช้ยา การคุมโรคประจำตัว หลักๆ ก็ยังยึดตามคำแนะนำทั่วไป ทีนี้ มาถึงจุดที่น่าจะเริ่มเห็นความแตกต่างชัดเจนขึ้น ตามข้อมูลในคลิปนี้แล้วนะคะ นั่นคือเรื่องอาหารการกิน โดยเฉพาะประเด็นที่ชวนให้ประหลาดใจอย่างเรื่องรสเค็ม ที่ปกติเราจะได้ยินว่าต้องกินจืดทันทีที่รู้ว่าไตเริ่มเสื่อม แต่คลิปนี้ดูเหมือนจะเสนอแนะต่างออกไปเหรอคะ
ใช่เลยครับ นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือแหล่งข้อมูลนี้ให้มุมมองว่าสำหรับไตระยะที่ 2 หรือแม้แต่ระยะ 3 ตอนต้นๆนะครับ หากความดันโลหิตยังคุมได้ดีเยี่ยมเลย แล้วก็ระดับโซเดียมในเลือดก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ อาจจะยังไม่จำเป็นต้องลดรสเค็ม หรือบังคับตัวเองให้กินอาหารจืดๆจนไม่อร่อยก็ได้ครับ
จริงเหรอคะอันนี้น่าสนใจมาก ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ พอมีเหตุผลเบื้องหลังไหมคะ
ครับ เหตุผลที่เขาอธิบายคือ เกลือหรือโซเดียมเนี่ยไม่ใช่ตัวการโดยตรงที่ทำให้เนื้อไตเสื่อมลงนะครับ แต่ผลกระทบหลักของมันคือการทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งความดันโลหิตสูงเนี่ยแหละครับ ที่เป็นตัวทำร้ายไตโดยตรงเลย ดังนั้นถ้าการบริโภครสเค็มในระดับที่เราคุ้นเคยและรู้สึกอร่อย มันไม่ได้ส่งผลให้ความดันโลหิตพุ่งสูงเกินควบคุม หรือทำให้ค่าโซเดียมในเลือดผิดปกติ ก็อาจจะยังไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเปลี่ยนแปลงรสชาติอาหารจนเสียความสุขในการกินไปครับ
อ้าว แต่ถ้าความดันสูงอยู่แล้วล่ะคะ แบบนี้ยังต้องลดเค็มอีกเหรอคะ ข้อมูลนี้ว่ายังไงคะ
ครับ จุดนี้ก็น่าสนใจครับ เขาชี้ว่าแม้ความดันจะสูง แต่ถ้าตรวจเลือดแล้วค่าโซเดียมกับคลอไรด์ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ สิ่งที่ควรทำคือการไปพบแพทย์เพื่อจัดการกับความดันโลหิตสูงด้วยวิธีอื่นก่อน เช่นการปรับยา การลดน้ำหนัก หรือการปรับพฤติกรรมอื่น ๆ ไม่ใช่พุ่งเป้าไปที่การลดเค็มเป็นอย่างแรกทันที เพราะอาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักเสมอไป และการกินจืดเกินไปก็อาจส่งผลเสียด้านอื่นได้เหมือนกันครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเขาเน้นให้ดูที่ผลลัพธ์จริง ๆ คือค่าความดันกับค่าเกลือในเลือด ถ้าตรงนั้นยังดีอยู่หรือควบคุมได้ด้วยวิธีอื่น การจำกัดรสชาติอาหารที่ชอบอาจจะยังไม่จำเป็น เพื่อรักษาความสุขในการกินไว้ ซึ่งก็น่าจะเป็นกำลังใจให้หลาย ๆ คนได้นะคะ
ใช่ครับ เขาเน้นย้ำเรื่องนี้พอสมควร เพราะมองว่าคุณภาพชีวิตและความสุขในการกินก็สำคัญ และการจำกัดโดยไม่จำเป็นอาจทำให้ขาดสารอาหารหรือท้อแท้ได้ง่าย อย่างไรก็ตาม ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นข้อมูลจากแหล่งนี้ และต้องพิจารณาควบคู่กับคำแนะนำของแพทย์ประจำตัวด้วยนะครับ
แน่นอนค่ะ ถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ ทีนี้นอกจากเรื่องรสเค็มแล้ว อาหารหมู่อื่น ๆ ล่ะคะ มีอะไรที่ต้องเริ่มระวังเป็นพิเศษในไตระยะที่ 2 หรือยังคะ ตามข้อมูลที่ได้มา
ครับสำหรับกลุ่มอื่นๆ เช่น ไขมันหรือคาร์โบไฮเดรต ข้อมูลนี้ระบุว่าหลักการยังคล้ายกับคนทั่วไปครับ ไขมันก็เน้นเลือกชนิดที่ดี หลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ แยกประเภทการใช้งานให้เหมาะสม เช่น น้ำมันทนความร้อนสูงสำหรับผัดทอด แต่ก็ไม่ควรใช้ซ้ำนะครับ กับน้ำมันที่ไม่ทนความร้อนสำหรับทำน้ำสลัดหรือราดบนอาหาร อะไรแบบนี้ครับ
แล้วคาร์โบไฮเดรตล่ะคะ
คาร์โบไฮเดรตหรือกลุ่มแป้งและน้ำตาล แหล่งข้อมูลนี้มองว่าค่อนข้างปลอดภัยต่อไตโดยตรงนะครับ เพราะของเสียจากการเผาผลาญส่วนใหญ่คือคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งขับออกทางลมหายใจ ไม่ได้เป็นภาระให้ไตต้องกรองออกเหมือนของเสียจากโปรตีน
แต่ก็ต้องระวังเรื่องปริมาณน้ำตาลที่อาจจะนำไปสู่เบาหวาน หรือทำให้คุมเบาหวานยากขึ้น ซึ่งเบาหวานเองก็เป็นสาเหตุสำคัญของไตเสื่อมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ความกังวลหลักของคาร์โบไฮเดรตจึงอยู่ที่ผลทางอ้อมผ่านระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าผลโดยตรงต่อไตในระยะนี้ ส่วนเรื่องข้าวกล้องกับข้าวขาวที่อาจเคยได้ยินกัน แหล่งข้อมูลนี้มองว่าสำหรับไตระยะที่2เนี่ยการกินข้าวกล้องที่มีประโยชน์มากกว่าก็ยังทำได้ แต่ถ้าไตเสื่อมไปถึงระยะท้ายๆ เช่นระยะ 4-5 การเปลี่ยนเป็นข้าวขาวหรือลดแป้งสาลีที่มีโปรตีนสูง อาจจะเข้ามามีบทบาทเพื่อช่วยลดภาระโปรตีนโดยรวมครับ
ค่ะ มาถึงเรื่องผักผลไม้ล่ะคะ ต้องเริ่มจำกัดชนิดหรือสีอะไรเป็นพิเศษในระยะที่ 2 ไหมคะ
คำตอบจากแหล่งข้อมูลนี้สำหรับระยะที่ 2 คือยังครับ ข้อจำกัดเรื่องผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสสูง มักจะเริ่มมีความสำคัญเมื่อไตเสื่อมมากขึ้น คือตั้งแต่ระยะ 3B หรือ 4 เป็นต้นไป เพราะในระยะที่ 2 นี้ โดยทั่วไปแล้วระดับเกลือแร่เหล่านี้ในเลือดมักจะยังปกติอยู่ รวมถึงภาวะเลือดเป็นกรดก็มักจะยังไม่เกิดครับ
เอาละค่ะ ดูเหมือนว่าหลาย ๆ อย่างยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมากนัก ยกเว้นเรื่องเดียวที่ข้อมูลในคลิปนี้เน้นย้ำเป็นพิเศษเลย แล้วก็ดูจะเป็นหัวใจสำคัญของการดูแลไตในระยะที่ 2 เลย นั่นก็คือโปรตีนค่ะ
ใช่แล้วครับ การจัดการเรื่องโปรตีนนี่แหละครับ คือแกนหลักจริงๆ ตามข้อมูลที่นำเสนอในคลิปนี้ เขาใช้คำว่าต้องบริโภคโปรตีนด้วยสติ ไม่ใช่ตามความเชื่อ ว่ากินเยอะๆยิ่งดี หรือความชอบตามความอร่อย เพราะโปรตีนส่งผลโดยตรงต่อภาระงานของไตอย่างมากเลยครับ
ทำไมโปรตีนถึงเป็นภาระกับไตมากขนาดนั้นคะ ช่วยอธิบายหลักการสั้น ๆ ให้เข้าใจง่าย ๆ หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ คือเมื่อร่างกายเราย่อยโปรตีน มันจะเกิดของเสียชนิดหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าแอมโมเนีย ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกาย ตับก็เลยต้องรีบเปลี่ยนแอมโมเนียนี้ให้กลายเป็นยูเรีย ซึ่งมีความเป็นพิษน้อยกว่า แล้วปล่อยเข้ากระแสเลือดเพื่อให้ไตขับทิ้ง ค่าที่วัดระดับยูเรียในเลือดนี้ก็คือ BUN Blood Urea Nitrogen ที่เรามักได้ยินกันนั่นเองครับ ยิ่งเรากินโปรตีนมาก ค่า BUN ในเลือดก็ยิ่งสูง ไตก็ยิ่งต้องทำงานหนักเพื่อกรอง BUN นี้ทิ้งไปครับ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ เหมือนยิ่งใส่ของเสียหรือ BUN เข้าไปในเลือดเยอะ เครื่องกรองหรือไตของเราก็ยิ่งต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ ดังนั้นแนวทางสำคัญที่สุดในการชะลอความเสื่อมของไต และที่สำคัญคือเปิดโอกาสให้หน่วยไตส่วนที่ยังทำงานได้ หรือแค่เริ่มอ่อนแอ มีโอกาสได้พักและฟื้นฟูตัวเอง ตามข้อมูลนี้ก็คือการลดปริมาณ BUN ในเลือดลง ซึ่งวิธีที่ตรงที่สุดก็คือการปรับลดปริมาณโปรตีนที่เรากินเข้าไปนั่นเองครับ
แล้วปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมสำหรับคนที่เป็นไตระยะที่ 2 ตามคำแนะนำในคลิปนี้คือเท่าไหร่เหรอคะ
แหล่งข้อมูลนี้ให้ตัวเลขแนะนำกลางๆ ไว้ที่ประมาณ 400 กรัม หรือ 4 ขีดต่อวันครับ ซึ่งถือว่าลดลงมาจากคนปกติที่อาจจะแนะนำราวๆ 500 กรัมต่อวัน แต่จุดสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือ นี่หมายถึงน้ำหนักรวมของอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนนะครับ เช่นเนื้อสัตว์ ปลา ไข่ เต้าหู้ ไม่ใช่น้ำหนักของโปรตีนบริสุทธิ์ 400 กรัม อันนั้นจะเยอะมาก และติดตามได้ยากกว่า ตัวเลขนี้อาจปรับลดลงได้อีกสำหรับคนตัวเล็กครับ เช่น อาจจะเหลือ 300 กรัมต่อวัน
นอกจากการคุมปริมาณแล้วชนิดของโปรตีนก็มีความสำคัญด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ แหล่งข้อมูลนี้แบ่งประเภทโปรตีนตามผลกระทบต่อไต โดยแนะนำให้เลือกทานโปรตีนชนิดที่เมื่อย่อยแล้ว สร้างของเสียหรือ BUN น้อยกว่า และลดหรือเลิกทานโปรตีนชนิดที่สร้าง BUN มากกว่า แม้จะทานในปริมาณน้ำหนักที่เท่ากันก็ตามครับ
อ๋อ หลักการคือเลือกกินโปรตีนที่ย่อยแล้วไตไม่ต้องทำงานหนักมากนักนั่นเอง แล้วพอจะมีแนวทางไหมคะว่า โปรตีนแบบไหนที่เข้าข่ายภาระน้อยตามแนวคิดนี้
ครับ ในคลิปต้นทางอาจจะมีการยกตัวอย่างไว้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าพูดถึงหลักการกว้างๆ อาจจะหมายถึงโปรตีนที่ย่อยง่าย หรือมีโครงสร้างที่ร่างกายนำไปใช้ได้ดีกว่าทำให้เกิดของเสียน้อยลง อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูล หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคไต เพื่อให้ได้รายการอาหารที่เหมาะสมกับหลักการนี้จริง ๆ แต่หัวใจคือการเลือกชนิดควบคู่ไปกับการคุมปริมาณไม่ให้เกินเกณฑ์ที่แนะนำเช่น 400 กรัมต่อวันนะครับ
ประเด็นเรื่องการฟื้นฟูไตนี่น่าสนใจมากๆค่ะ ข้อมูลในคลิปนี้บอกว่าไตระยะที่ 2 ยังมีโอกาสฟื้นฟูได้ด้วยเหรอคะ
ตอบว่ามีโอกาสฟื้นฟูได้ครับ เขาอธิบายเปรียบเทียบว่าหน่วยกรองไตเล็ก ๆ หรือเนฟรอนเนี่ยมีหลายสภาพปะปนกันอยู่ คือส่วนที่เสียถาวรไปแล้วอันนี้ฟื้นไม่ได้นะครับ ส่วนที่ยังทำงานได้ดีมากๆ และส่วนที่เริ่มทำงานได้ไม่ดี เริ่มเสื่อม แต่ยังไม่ถึงกับฝ่อไป การที่เราลดปัจจัยทำร้ายไต โดยเฉพาะการลดค่า BUN ในเลือดลงอย่างต่อเนื่อง มันเหมือนการลดภาระงานหนัก ช่วยให้หน่วยไตส่วนที่แค่อ่อนแอหรือทำงานเกินกำลัง มีโอกาสได้พักและกลับมาทำงานได้ดีขึ้นอีกครั้ง ซึ่งกระบวนการนี้ถือเป็นการฟื้นฟูครับ และเกิดขึ้นได้ในไตทุกระยะไม่ใช่แค่ระยะที่ 2 ครับผม
โอ้โห แสดงว่าการปรับลดโปรตีนอย่างจริงจังและถูกหลัก คือกุญแจสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะปลดล็อกศักยภาพในการฟื้นฟูส่วนที่ยังพอแก้ไขได้ของไต ควบคู่ไปกับการคุมปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ
ใช่ครับ การคุมเบาหวาน คุมความดัน ยังไงก็สำคัญ แต่การปรับโปรตีนเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยสามารถเริ่มลงมือทำได้ด้วยตัวเองโดยตรง และส่งผลต่อค่า BUN ซึ่งเป็นตัวชี้วัดภาระไตได้ค่อนข้างเร็ว ตามข้อมูลที่เขาเสนอมาครับ
มีคำถามยอดฮิตอีกข้อหนึ่งค่ะ แล้วถ้าอยากให้ไตดีขึ้นมาก ๆ จากระยะที่ 2 กลับไปเป็นระยะที่ 1 เลย คือค่า eGFR สูงกว่า 90 เลยเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับคำตอบจากแหล่งข้อมูลนี้ก็ยังคงวนกลับมาที่เรื่องเดิมครับ คือลด BUN ในเลือดให้ต่ำลงไปอีก ผ่านการลดการบริโภคโปรตีนลงไปอีกระดับหนึ่ง จากค่าเฉลี่ยที่แนะนำคือ 400 กรัมต่อวัน ถ้าตั้งเป้าอยากให้ค่า eGFR ดีดกลับขึ้นไปเร็วๆ ก็อาจจะต้องลองลดปริมาณอาหารแหล่งโปรตีนลงเหลือ 300 กรัม หรืออาจจะถึง 200 กรัมต่อวัน ตามที่เขาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการผลเร็ว ยิ่งลดโปรตีนชนิดที่เหมาะสม ลงเท่าไหร่ ค่า BUN ก็จะยิ่งลดลง เลือดสะอาดขึ้น ภาระไตน้อยลง โอกาสที่ค่า eGFR จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปก็มีมากขึ้นตามไปด้วยครับ
แต่ถ้าเป้าหมายคือแค่ประคองให้อยู่ในระยะที่ 2 ไม่ให้แย่ลงไปกว่าเดิม การคุมโปรตีนที่ระดับประมาณ 400 กรัมต่อวัน ควบคู่กับการดูแลปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ก็น่าจะเพียงพอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและความมุ่งมั่นของแต่ละคนเลยครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การตระหนักถึงบทบาทสำคัญของโปรตีนต่อการทำงานของไต และปรับการบริโภคให้สอดคล้องกับระยะของโรคที่เป็นอยู่จริง ๆ ครับ
งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกข้อมูลเรื่องการดูแลไตระยะที่ 2 จากคลิปกินตาม Wellness Wellness กันหน่อยนะคะ แม้ระยะนี้จะยังไม่มีอาการ แต่หัวใจสำคัญคือการจัดการเรื่องโปรตีน ทั้งปริมาณอาจเริ่มที่ราวๆ 400 กรัมของอาหารโปรตีนต่อวัน แล้วก็ชนิดคือเลือกที่สร้าง BUN น้อย ซึ่งเป็นกุญแจหลักในการชะลอความเสื่อม แล้วก็เปิดโอกาสให้ไตฟื้นฟูส่วนที่ยังไหวค่ะ
ครับ และอีกประเด็นที่น่าสนใจ และอาจจะช่วยคลายกังวลได้ คือเรื่องรสเค็ม ที่ข้อมูลนี้ชี้ว่า อาจยังไม่จำเป็นต้องจำกัดเข้มงวด หากความดันโลหิตยังควบคุมได้ดี และค่าโซเดียมในเลือดปกติ ให้มุ่งเน้นไปที่การควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักอย่างความดันและเบาหวานก่อน ส่วนข้อจำกัดเรื่องอื่นๆ เช่นผักผลไม้บางชนิด หรือเกลือแร่ต่างๆ มักจะมีความสำคัญมากขึ้นในระยะที่ไตเสื่อมมากกว่านี้ครับ
ค่ะ ถือเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องการปรับโปรตีนที่เป็นรูปธรรม แล้วก็เรื่องรสชาติที่อาจจะยังไม่ต้องทรมานกับการกินจืดเสมอไป
ครับ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่ได้จากการคุยกันวันนี้นะครับ ในเมื่อข้อมูลนี้ชี้ชัดว่า การลดของเสียจากโปรตีนหรือค่า BUN คือกลไกสำคัญที่ช่วยให้หน่วยไตที่ยังไม่เสียถาวรได้ฟื้นตัว มันก็น่าคิดนะครับว่า การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินโปรตีนของเรา แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในแต่ละวัน เช่น การเลือกชนิดให้ดีขึ้น หรือลดปริมาณลงนิดหน่อย แต่ทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง มันจะสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ต่อสุขภาพไตของเราในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการชะลอความเสื่อมให้อยู่ในระยะเดิมได้นานที่สุด หรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูให้ดีขึ้นก็ตามครับ